Read Aloud ครับคุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆ เหมือนเช่นเคยนะคะ กับดิฉันสุรางค์ศรีสะในรายการ Read Aloud ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องโลกแห่งการอ่านค่ะ อย่างที่ดิฉันได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้เมื่อคราวที่แล้วนะคะว่าวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปปลุกพลังความคิดเพื่อธุรกิจที่สดใสกันต่อค่ะ กับคุณสมชาติลีลาไกรศรนะคะ ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดออกนอกหน้านะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันต่อเลยค่ะ ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ถือได้ว่าเป็นปัญหาหนักอกของเจ้าของกิจการเลยนั่นก็คือลูกจ้าง
ครับ
ในเล่มนี้นะคะ คุณสมชาติได้แนะนำไว้ แปด ขั้นตอนค่ะในการเตรียมพร้อมลูกจ้างให้คิดแบบเถ้าแก่ ทำไมเราถึงจะต้องเตรียมให้ลูกจ้างคิดแบบเถ้าแก่ ไม่กลัวหรือว่าเขาจะออกไปตั้งกิจการแข่งกับเรา
อ่า
หรือมันมีความสำคัญยังไงกับการให้กระบวนการคิดกับเขาแบบนั้น
ผมว่ามีนัยยะสองสองสองเรื่องสำคัญนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องการการสอนลูกจ้างที่คิดแบบเถ้าแก่
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าความเป็นลูกจ้างนะครับจะมีความอินในตัวธุรกิจน้อยกว่าตัวเถ้าแก่ซึ่งเป็นเจ้าของ
อยู่แล้วโดยธรรมชาติค่ะ
นะครับ กับอันที่สองคือว่า ในถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเถ้าแก่ไม่สามารถทำทุกเรื่องได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีลูกน้องมือโปรเราก็จะเหนื่อยเป็นทวีคูณนะครับมาถึงเรื่องแรกก่อนเวลาที่เราไปซื้อสินค้าสมมุติเราไปร้านวัสดุก่อสร้างนะครับเราอยากจะได้สินค้านู่นสินค้านี้ลูกน้องตอบคำถามอะไรไม่ค่อยเคลียร์
ได้ ค่ะ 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 อืม
ตัดสินใจไม่ได้จะลดราคาเออเดี๋ยวถามเถ้าแก่ก่อนทุกอย่างถามเถ้าแก่ก่อนหมดปุ๊บลูกค้ามีความรู้สึกว่าฉันกำลังคุยกับคนที่ตัดสินใจ
ค่ะ เสียใจไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่คุย
เสียเวลา
เสียเวลาก็
ค่ะ
สุดท้ายเถ้าแก่ก็ถูกเรียกออกมาจากหลังร้านมาปิดการขายทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ยังไงฮะเวลาของเถ้าแก่
แทน
ไม่มี
แทนที่จะเอาไปคิดหรือไปอะไรอย่างอื่นทำอย่างอื่น
นะครับ ใช่เขาเขาก็มีสูตรหนึ่งเขาเรียกว่า empowerment คือการมอบอำนาจมอบหมายอำนาจให้กับลูกน้องบางคนหรือพนักงานบางคนเนี่ยมีอำนาจการตัดสินใจบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าหนึ่งภาคภูมิใจสองคนที่คุยกับเขาด้วยรู้สึกว่ากำลังคุยกับคนที่มีความรู้
มอบหมายอำนาจ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
กำลังคุยกับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจไม่ต้องพึ่งอีกคนคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เถ้าแก่ประหยัดเวลาไปด้วย
อื ม
ส่วนอีกมุมมุมหนึ่งที่บอกว่าในเมื่อเถ้าแก่ไม่ได้มีเวลาตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลายๆครั้งเนี่ยต้องสังเกตนะครับธุรกิจทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางอย่างเดียวธุรกิจขนาดใหญ่ก็กำลังประสบเรื่องของการหมุนเวียนของพนักงานที่ออกกันบ่อยมาก
ค่ะ turnover ของคนนะคะ
โดยเฉพาะคน Gen Y คุณย่อมรู้ไหมคน Gen Y หนึ่งในลักษณะพิเศษของคน
ค่ะ
Gen Y คือ
สมาธิสั้น
สมาธิสั้นอยากประสบความสำเร็จเร็วๆเพราะฉะนั้น
สำเร็จเร็วค่ะใจร้อน
ถ้าทำอยู่ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งไม่ก้าวหน้าออกอย่างนี้ต้องลาออกไปหางานใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเราไม่สามารถดึงใจเขาได้เราไม่สามารถสร้างความผูกพันหรือความรักในองค์กรเขาได้เขาก็จะไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะชิงลงมือก่อน การสอนลูกน้องให้เป็นเถ้าแก่ไม่ได้หมายความว่าการที่เขาฝึกเขาให้มาเลื่อยขาเก้าอี้เรา
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเถ้าแก่ใจกว้างจริงถ้าลูกน้องคุณน่ะมีความสามารถจริงๆแล้วคุณจะสร้างเขา
ควรจะส่งเสริม อืม
ให้กลายเป็นเถ้าแก่ในอนาคตเขาอยู่กับเรามายี่สิบสามสิบ
อืม
ปีแล้วก็มีความสามารถอยากจะตั้งธุรกิจ
อืม
why not ก็ช่วยเขานะครับเพียงว่าในระหว่างที่เราเขาอยู่กับเราเราก็เต็มที่กับเขา
ค่ะ ค่ะ
ในระหว่างที่เขาอยากจะกลายเป็นเถ้าแก่จริงๆไม่ใช่ออกมาเป็นเถ้าแก่ว่าทำงานสามเดือนอยากเป็นเถ้าแก่แต่นี่อยู่มา
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ปีอยากเป็นส่งเสริมก็ถือว่าเป็นการช่วยชาติไปอย่างหนึ่งให้มีธุรกิจที่แข็งแรงเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
Read Aloud ครับคุณ